อยากเด็กตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราต้องแบบโฟกัสที่ฮอร์โมนตัวไหนเป็นพิเศษ
อาจจะดูเรื่องโกรทฮอร์โมนก็ได้ มันจะหลั่งตั้งแต่เด็กแล้ว มันจะช่วยการเจริญเติบโต มันหลั่งตอนเด็กๆก็จะทำให้เราสูงขึ้น แต่ว่าตอนที่เราโตแล้ว มันก็ยังช่วยเราอยู่นะคะ ช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ ซ่อมแซมการสึกหรอที่เราต้องเจอในแต่ละวัน แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันด้วย
ถ้าเรามีโกรทฮอร์โมนที่เยอะหน่อยเราก็จะแบบซ่อมแซมอ่อนเยาว์
ใช่ค่ะ
ดีกว่าคนอื่น
ใช่ ก็จะดีขึ้น โกรทฮอร์โมนจะหลั่งตอนกลางคืน ตอนที่ช่วงเราหลับสนิท เพราะฉะนั้นการนอนหลับก็สำคัญ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรามีโกรทฮอร์โมนอยู่ในระดับที่แบบโอเคแล้วอะ
เราสามารถตรวจเลือดได้ค่ะ เช่น IGF-1 หรือว่า IGFBP-3
โกรทฮอร์โมนเราน้อยอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถทานวิตามินหรือ drip หรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ปรับไลฟ์สไตล์ก่อนอย่างแรก เพราะว่าสิ่งสำคัญคือการปรับชีวิตประจำวันของเราเนาะ โกรทฮอร์โมนเราหลั่งน้อย เราก็ต้องดูแลเราหลับเพียงพอไหม เราหลับตอนกี่โมง แล้วเรามีภาวะความเครียดอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ที่เขาบอกกันว่าโกรทฮอร์โมนอะหลั่งตอนเที่ยงคืนถึงตีสองใครที่นอนตีสามอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้โกรทฮอร์โมนแล้วไหม
อาจจะไม่ได้เป็นศูนย์ ถ้าชีวิตเขานอนดึกอยู่แล้ว อาจจะหลั่ง แต่ว่าอาจจะหลั่งได้ไม่ optimal
คุณหมอแนะนำช่วงเวลาการนอนเป็นช่วงเวลาไหนที่ทำให้แบบโกรทฮอร์โมนออกมาได้แบบมีประสิทธิภาพ
ใช่ไหม ควรนอนประมาณ 4 ทุ่ม ก่อน 4 ทุ่มได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอน 7-8 ชั่วโมง หลับให้มีคุณภาพ หลับยังไงก็ได้ให้มีคุณภาพอย่างเงี้ยค่ะ